โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นด็อกเตอร์กันนะฮะ โชกาก ไป บัตรมาเราคงจะเล่นด็อกเตอร์ไม่ได้แล้วนะฮะ เราจะเปลี่ยนตัวเล่น
Magnus.
เราจะเล่น
เฮ้ยตัวตีด้วย
ตัวใหม่กันดีฟ้า มา
ขอแทงตัว
เย้
เฮ้ยตัวตี
Engineer.
ขอแทง
And the marsh. Move aside, filthy sir.
ขอกลางนะ ขอกลาง มี EA นะ แต่ไม่เล่น เล่นล่างนี้แทน เล่นยังไงวะ โอเค จะเป็นเทคนิคการเล่น
ตัวใหม่ skill เกียน
เป็นไกด์ให้หน่อยๆนะ
เฮ้ยผมกลาง
Make way for the true Marsh King. This way, fungi.
ออกเป็นอันนี้มาละกัน ตามที่มันบอกเลย โอเค เดี๋ยวรอคีปมาก่อน
Filthy sir.
ดีเลย
Move aside,
เฮียโลจัด
เล่นตัวนี้ก็ใช้ skill แรกตอบมันไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรมาก
I tire of idle chatter. I will have your head.
กด AV เขาไม่ให้กลางเราก็เลยต้องมาล่างให้ล่างไม่นั้นล่างแตก
For the glory of His Majesty!
ทำไมแล้ว
แล้วก็
For the glory of His Majesty! For the glory of His Majesty! For the glory of His Majesty!
เราได้ ulti แล้ว
Tire of idle chatter.
ulti เราจะทำการยิงพลังออกไปศัตรูที่โดนจะได้รับความเสียหายนะฮะ แล้วกดอีกทีเราก็จะไปอยู่ตรงนั้นเป็นการ
Make way for the true Marsh King!
teleport เคลื่อนย้ายโบยสารนั่นเอง
Oh, aside, filthy! Not paying due homage is punishable Get wrecked! By death without delay.
ลงมา ลงมา
ของเริ่มได้แล้วนะ
เฮ้ยช่วยกูด้วย
I've got a
จะเลย
Make way for the true Marsh King! I tire of idle chatter! Make way for the true Marsh King! This way, fungi!
หลบว่ะ
Aside, filthy sir!
หายไปไหนวะ
I tire of idle chatter!
อดแดกเลี่ยม
This way, fungi! In the blink of an eye, I can go anywhere in the marsh. I will have your head!
ค่อยๆเล่นไปแล้วกัน สถานการณ์ลำบากมากตอนนี้
Without delay.
This way, fungi!
อ้าว
Bow to the Marsh King!
กูไม่ได้เล่นป้อมนี่ปัจจัยเป็นของเราเลยนะฮะ
My royal decree
ทำความชนะจะมาละ
is dead!
ขอรุน
ออกเป็น
มันล็อกมาแล้ว ช่วยด้วยใครก็ได้
โอ้
เป็นมึงโตในฝั่ง
เอากี้ที่ปั้ม
ช่วยด้วย
เอา
There is only room for and live.
ตัวนี้ฟาร์มคีปง่ายอยู่นะ
มาเดี๋ยวผมเปิดให้
ฟาร์ม
ไม่มีมะนาวอ่ะ
เอา
เก็บไปแล้วนะฮะ โดนนะ เพื่อนะ
ตายครับ
เพื่อ ใครบ่นใครบ่นไปกินใครบ่นยกมือขึ้นจ้า
เพื่อมึงยืนเล่นดีกว่าโถ
ต้นเกมมันได้ทำกันนั่นแหละ
ยืน
โอ้โห
เฮ้ย
เล่นเหี้ย
เมื่อกี
เอาป้อมบน้ต่อ
อะไร เล่นยังเล่นไม่เป็นเลยไอ้เหี้ย
เล่นยังเล่นไม่เป็นเหรอ กูตัวอะไรตัวหลอยฮะเออมึงตัวอะไร
ใช่
เอางี้ไหมมีตัวใหม่ไหม ไม่มีหูปากไปนะ โอเคนะ โอเค
Move aside, filthy sir.
กูแทงป้อมกลางเปล่า
มาของตอนนี้เราก็เริ่มเกิดแล้วครับ
เอาป้อมกลางดิคลิปมึงอยู่ตรงไหนอ่ะบ้าหรือเปล่า
เอ้ยแม็กมาร์
กลับก่อนไหม
เอากลางดีกว่า
หรือยังไงต้องกลางเรือ
ไป
Without delay.
รีมานาอีกบอกด้วยนะ อย่าเพิ่งรีนะ
เลมานาเลมานาเลมานา
รอก่อน
เอาป้อมก่อน
มาเล่นอยู่แล้วเนี่ย
อยากคิวจะกูจัดให้แม็กกี้ไม่มี
บนบนบน บน
มา
บนดีกว่าเพื่อน
For the glory of His Majesty, all tombstones rise from
ด้วยดิ โอ้โห
Another warrior joins in the defense.
ไปบนต่อบนต่อ
He is your true king. I tire
ไม่มีวินบล็อกไอ้เหี้ย
เอาบนเอาบนเอาบน
มันมีวินวอล์กนะทำอะไรมันมากไม่ได้
Make way for the true
ยิบเพียบเลย
You will bow to the Marsh King.
เข้ามาทำไม
ตายตายกลับมาให้หมดเลย
This way!
ปัดมาแล้วพวกมึงโดนแน่
มันติดกับบ้านไหนเลย
ปัดมาแล้วพวกมึงโดนแน่
In the blink of an eye, I can go anywhere in the marsh.
ไปเรื่อยๆเอาของประมาณนี้ไม่อยากออกแบบ damage เลย
Move aside, filthy sir.
ตัวป่วนพอนะฮะ
Without delay.
ไปเรื่อยๆโอเค มาตัวนี้ก็แสนจะง่ายแค่
This way, join in behind me.
มันก็กระจายไปหมดแล้วฮะ ออกอะไรต่อดีวะนะ
Make way for the true Marsh King.
ออกเสกต่อดีกว่านะ
Join in behind me.
มันบินแล้วด้วย
I will have your head.
เดี๋ยวป้อม
You think you can challenge the mightiest of sovereigns and live? Without delay.
ที่บทบ้านเลยเว้ย
Make way for the true Marsh King.
อ้าว
หายไปไหนกันหมดเนี่ย
Do not let them commit regicide!
มีคนบอกว่าร่างนี้น่าเกลียดนะ
This way, fungi!
เพราะว่าออกจะมุ้งมิ้งดูฟุ้งฟิ้งดู
Move aside, filthy sir!
พูดว่าอะไร
เก็บคลิปง่ายๆ
Are but a simpleton!
ติดมืออย่างเดียว
Without delay!
ไป
Make way for the true Marsh King!
มานาโอเคเลย
I will have your head!
กระจายหมด
Move aside, filthy sir! In behind me!
เสกมาเลย
เลนซ้ายเลนซ้าย
มา 3เสกไม่พอเราต้องเสกต่อด้วยนะฮะ ตัวอย่างเงี้ย ตายแน่นอน
เฮ้ย ยืนบวกดิ ป่วยมันไม่ยืนบวกเหรอ
โอ้ยตายเนี่ย โหดี ป้าโหบางที่ เกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
โอ้ยไอ้สัตว์
ไม่ใช่เกิดจากไม่ใช่เกิดนะเกิดนะเกิดจากบ่อน้ำนะฮะ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับโอ้ยตรงนี้อันตรายวะ ไปดีกว่า
คลิปดิ
จะทำแล้ว
Without delay.
บูเลยเปล่าหำ
You are but a simpleton.
โอ้เสียวเสียว
You will bow to the
เป็นไปยืนล่อดิเดี๋ยวตีให้
เอาให้เราไปยืนรอดนะ
Form up, warrior. I tire of idle chatter.
ไปด้านในเลยไปด้านในเลย
Make way for the true Obedient to your true king.
โอ้ยมันสนแตก
This way, fungi.
พวกเขารอเข้ากันเยอะต้องทำเพื่อทีมนะ
I tire of idle chatter. You are but a simpleton.
ลากเข้าบ้านเลยครับ
This way, fungi. Join in behind me. Make way for the true Marsh King.
มาตีดิเย็ดหน้ารออะไรวะ
ไอ้สัตว์จะเรียกอีเหี้ย
I tire of idle chatter.
กันบ้าง
Without delay. That ability isn't
กระโดดออกบ้านแม่งเลย
ไม่ได้ขยับครับ
ตาย เดียวเหรอ ตอนนี้ได้เสกแล้วโอ้ยตัวสีเขียวออกมาแล้ว
I tire of
ตายรัวๆ
จบแล้ว
ตอนนี้ เอายากมาก
มังกี้ตาย
ใหญ่เลยไปแก
Make way for the true Marsh King.
เซ็งเซ็ง ผิด
For the glory of His Majesty.
ได้เหรอ
ตาย
จะเกิดแล้ว
เออเอาป้อมเลย
You will bow.
มีคนตามมาเอ็น
วิ่งมาสูงดิ
Make way for the true Marsh King.
สถานการณ์หนัก
Without delay.
กลับกลับกลับหำ
เวลาของคุณ